ดีค่ะ พบกับฝนจากร้าน 99 เจริญทรัพย์เกษตรนะคะ คลิปนี้ฝนมารีวิว และแอบบอกเทคนิควิธีการเลือกใช้ถังพ่นยาให้เข้ากับหน้างานลูกค้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝนก็มารีวิวถังพ่นยาแบตเตอรี่ลิเธียมที่มีชื่อยี่ห้อว่า Sinleader
ถังพ่นยา Sinleader ทำจากพลาสติกโพลิเมอร์ ABS เม็ดพลาสติกตัวถังมีความแข็งแรงทนทาน แตกต่างจากถังพ่นยาพลาสติกทั่วไปที่ราคาถูก พลาสติกโพลิเมอร์ ABS แบบรีไซเคิลจะไม่แข็งแรงและไม่ค่อยทนทานค่ะ
ถังพ่นยาแบตเตอรี่ลิเธียมแตกต่างจากถังแบตประเภทอื่นยังไง แบตเตอรี่ลิเธียมจะมีความทนทานกว่า และน้ำหนักเบากว่าแบตธรรมดาทั่วไปค่ะ แบตเตอรี่ลิเธียมมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าเมื่อเทียบกับแบตทั่วไป สามารถชาร์จได้เร็วกว่าค่ะ
ถังพ่นยา Sinleader จึงตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการถังพ่นยาแบบทนทนแข็งแรง และที่สำคัญสีสันตัวถังสดใสน่าใช้มากค่ะ
ซึ่งมีความแข็งแรงนะคะ ทนทานกระทัดรัดใช้งานได้แบบทนทนแล้วก็นานๆแน่นอนค่ะ และอย่างวันนี้นะคะ ฝนก็มารีวิวให้ลูกค้าดูทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกัน ก็จะเป็นรุ่น 5 ลิตรนะคะ แล้วก็ 10 ลิตร 16 ลิตร แล้วก็ 20 ลิตรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละรุ่นกันเลยนะคะ
ถังพ่นยา 5 ลิตร เหมาะสำหรับการดูแลสวนขนาดเล็ก หรือการพ่นยาฆ่าเชื้อในพื้นที่ที่ไม่กว้างมาก เช่นบริเวณภายในบ้านหรือการพ่นสารจำกัดแมลง การใช้งานจะสะดวกในพื้นที่ที่ต้องการควบคุมปริมาณน้ำยา หรือสารพ่นไม่มาก และมีพื้นที่จำกัด อุปกรณ์ที่ให้มาสายชาร์จแบต มือจับ ก้านพ่นยา ลูกยาง หัวพ่นยา 2 อันค่ะ ถังพ่นยา 5 ลิตร เป็นแบตแบบถอดชาร์จ ขนาดแบต 12 โวลต์ค่ะ วิธีชาร์จแบตแบบถอดชาร์จ เปิดและนำตัวแบตออกมา และนำสายชาร์จที่เขาให้มา เสียบชาร์จกับไฟบ้านประมาณ 3 ชั่วโมง จนไฟเป็นสีเขียว ระยะในการใช้งานอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ
ต้องการฉีดน้ำยาที่ไม่ได้เยอะมาก สามารถยกได้หิ้วได้ ตัวนี้ก็น้ำหนักเบามาก ต่อไปนะคะ ก็มาที่ตัว 10 ลิตรเลย ตัว 10 ลิตรก็จะใหญ่เพิ่มขึ้นจากตัว 5 ลิตรนะคะ
ถังพ่นยา 10 ลิตร เหมาะสำหรับการฉีดพ่นงานในพื้นที่ขนาดกลางถึงเล็ก เช่น การดูแลสวน การกำจัดศัตรูพืชในไร่นา การพ่นยาในพื้นที่อาคาร หรือการดูแลรักษาต้นไม้ภายในบ้าน เนื่องจากความจุ 10 ลิตร ทำให้สามารถพ่นในพื้นที่ที่ไม่กว้างมาก
อุปกรณ์ในถังนะคะ ที่เขาให้มา ก็เขาให้แผ่นรองหลังมา มีแผ่นซับหลังให้ ตัวนี้ก็ช่วยให้เราไม่ปวดหลังมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ยังมีอันนี้ให้อีกนะคะ ตัวด้านหลัง เวลาใส่นะคะ แล้วก็เอาด้านนี้นะคะลงเพราะให้สายสะพายมาน่ะโอเคเลยนะก่อนที่เขาให้มาอีกจะมีด้ามเขาก็จะมีตัวสีส้มๆเขาก็จะเป็นเวลาใช้งานก็สามารถล็อกได้ มีตัวปรับแรงดันให้เราช่วยตวงน้ำยาค่ะแล้วก็มีสายชาร์จให้สายชาร์จก็จะเหมือนตัว 5 ลิตรเลยค่ะ ตัว 10 ลิตรตัวนี้นะคะ แบตเขาจะเป็นแบตแบบถอดชาร์จเหมือนกับตัว 5 ลิตรเลย อย่างที่ฝนทำให้ดูตัว 5 ลิตรเหมือนกัน ก็หัวเขาให้มา 2 หัวเหมือนกัน ก็มีลูกยางต่างๆค่ะ แล้วก็มาที่ตัว 16 ลิตร 16 ลิตรเป็นไซส์ที่คนก็ใช้โดยทั่วไปเลยเขามีที่กวนน้ำยาให้ด้วยคือพิเศษมากๆเลย เพราะว่าช่วยเรื่องอะไร เวลาเราใส่ยาที่เป็นลักษณะผงยามันก็จะไม่นอนก้น เพราะว่าตัวกวนน้ำยานะคะ มันก็กวนน้ำยาให้เราด้วยลดปัญหาหลาย ๆ อย่างในการใช้งานนะคะ มันก็ครบจบในตัวเครื่องตัวเดียวเลยนะในขณะที่เราฉีดยาฆ่าหญ้าเราก็สามารถกวนน้ำยาได้เลยนะเขามีแผ่น ซับหลังให้แล้วก็มีที่แผ่นรองหลังให้เหมือนกับตัว 10 ลิตรเลยสายสะพายให้มากระทัดรัดใส่ได้โอเคเลย อุปกรณ์ที่เขาให้มาอย่างรุ่นตัว 16 ลิตรแบตเตอรี่เขาจะเป็นแบบเสียบชาร์จแล้วไม่ได้เป็นเหมือนถอดชาร์จแล้วตัวนี้ก็ชาร์จปกติเลยแต่ก็จะเป็นแบตลิเธียมเหมือนเดิมนะตำแหน่งชาร์จก็จะชาร์จตรงนี้ ก็จะแตกต่างจากรุ่น 10 ลิตร แล้วก็ 5 ลิตรก็จะเป็นแบบเสียบชาร์จแล้วจะมีถ้วยตัวน้ำยาให้ แล้วก็มือจับมีตัวล็อกให้มีตัวปรับแรงดันให้ ตัวก้านนะคะ ก็ปรับสั้นยาวได้แล้วแต่เราสะดวกเลย ตัวหัวพ่นยาเขาให้มาทั้งหมด 5 หัวด้วยกันก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลย ก็ให้ลูกยางมาค่ะมาที่ตัว 20 ลิตรเขาก็มีที่กวนน้ำยาให้ด้วยนะคะ สามารถใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นมากเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราใช้งานใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องมากวนน้ำยาให้เสียเวลานะอย่างตัวข้างหลังนะคะเขาก็ให้ซับหลังมาเหมือนกับตัว 16 ลิตร แล้วก็ตัว 10 ลิตรเลย แล้วก็จะมีแผ่นรองหลังมาให้เราสายสะพายเขาก็ให้มาค่อนข้างหนานะ อุปกรณ์อย่างตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ก็เป็นแบบเสียบชาร์จแต่เป็นแบตลิเธียมเหมือนเดิมตำแหน่งชาร์จที่เดิมเลย ตรงนี้ แล้วก็ด้ามจับให้มาเหมือนเดิม ตรงสีส้มก็เป็นที่ล็อกด้าม แล้วก็มีตัวปรับแรงดันให้ แล้วก็ตัวก้านปรับสั้นยาวตามหน้างานของลูกค้าเลย แล้วก็มีถ้วยตัวน้ำยาให้ หัวพ่นยาเขาให้มาเยอะมาก5หัวด้วยกัน อย่างตัวลูกยางที่เขาให้ลูกค้าก็ไปใส่ช่วงข้อต่อของตัวด้าม แล้วก็ตัวก้านช่วยลดน้ำรั่วไหลได้ เหมาะสมกับหน้างานที่ต้องการฉีดยาแบบเยอะๆ 20 ลิตรเนี่ยโอเคเลย ทั้ง 4 รุ่นนี้แล้วแต่ลูกค้าเลือกตามหน้างานของลูกค้าได้เลย 5 ลิตร 10 ลิตร ก็จะเป็นแบต 12 โวลต์ แบตแบบถอดเสียบชาร์จ 16 ลิตร และ 20 ลิตร ก็จะมีที่กวนน้ำยาให้ เดี๋ยวฝนจะไปลองสาธิตในการฉีดให้ลูกค้าดู เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ
Time to party. Time to party. Time to party. Let's party.
Read my lips. Time to party. Read my lips. Time to party. Read my lips. Time to party. Read my lips. Let's party.
ลูกค้าท่านไหนอยากได้ถังพ่นยา ขอแนะนำถังพ่นยา Sinleader เลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถสอบถามเข้ามากับทางร้านได้เลยนะคะใส่ราคาไว้ในใต้คอมเมนต์
ผลจะ ช่องทางการติดต่อและสั่งซื้อ YouTube ให้ลูกค้าพิมพ์ 99 เจริญทรัพย์เกษตร ใต้คลิปทุกคลิปจะมีลิงก์ให้กับลูกค้าเลือกในการสั่งซื้อค่ะ ลิงก์แรกเป็นลิงก์ไลน์ให้ลูกค้ากดลิงก์เข้าไปและกดไปที่ Google ก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ ลิงก์ที่ 2 เป็นลิงก์เว็บไซต์ ลูกค้าสามารถกดลิงก์เว็บไซต์เข้าไปดูหน้าสินค้าต่างๆของทางร้านได้เลยค่ะ Facebook ให้ลูกค้ากดเข้าไปที่หน้าค้นหาแล้วพิมพ์ 99 เจริญทรัพย์เกษตร ก็จะมีเพจ Facebook ขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วให้ลูกค้ากดส่งข้อความก็สามารถติดต่อกับทางร้านได้แล้วค่ะ Line ทางร้านเป็น Line Official สำหรับลูกค้าที่ต้องการติดต่อกับทางร้านผ่านทาง Line ไปที่หน้าหลักแล้วมองไปที่มุมขวาบน และให้ลูกค้าไปที่สัญลักษณ์คนและบวก เลือกกดค้นหาที่ ID ให้ลูกค้าพิมพ์ @092-3938866 และกดไปที่แว่นก็จะสามารถสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้แล้วค่ะ